Toyota Camry คันนี้รถปี สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ใช้งานมันน้อยเวอร์ สำหรับ Toyota Camry Hybrid คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าสภาพดีมาก ใหม่จัดทุกระเบียบนิ้ว และตัวรถเพิ่งจะผ่านการ service ไปตอนเลขไมล์สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรอีกบอกเลยว่าอย่างคุ้มครับ แถมตัวรถยังอยู่ในการรับประกันคุณภาพจาก Toyota Thailand อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็หมดกังวลเรื่องการใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องออปชั่นต่างๆ นานาของรุ่นนี้ก็มีแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ หลังคาซันรูฟก็มีแอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาก็มี ระบบเตือนมุมอับสายตาก็มีครับม่านบังแดดด้านข้างด้านหลังก็มีเหมือนกันครับ แล้วยังได้ดีไซน์ภายในห้องโดยสารที่หรูหรากว่าใครด้วยเบาะหนังสีเบจแบบ smooth leather ที่นอกจากจะสวยแล้วยังนุ่มนิ่มนั่งสบาย แถมยังได้วัสดุลายไม้ hybrid onyx มาประดับตกแต่งเพิ่มอีกครับทำให้ยิ่งดูยิ่งหรูยิ่งอยากใช้กับราคาจำหน่ายที่อยู่ใน rate เก้าแสนต้นๆแบบนี้ใครได้ไปครอบครองก็ถือว่าโชคดีกันสุดๆไปเลยครับ